ตรงหน่อยนะครับท่านผู้ชมนะครับ ที่ตรงหน่อยนะครับมา รัด เชือกไว้ติดกับนะครับ ไม้งามตัวสั้นนะครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับพบกันเช่นเคยนะครับกับผมอินทผลัม in Thailand นะครับ วันนี้จะพาท่านผู้ชมมาดู การโน้มจั่นอินทผลัมนะครับโดยที่ ต้นอินทผลัมต้นนี้นะครับออกจั่นเป็นปีแรกนะครับแล้วก็ก้านใบนะครับ ยังอ่อนอยู่นะครับท่านผู้ชมนะครับ เมื่อเราไม่ใช้วิธี ค้ำก้านใบเอาไว้นะครับ จั่นนะครับ อินทผลัมนะครับที่ออกหลายๆจั่นแบบนี้นะครับท่านผู้ชมนะครับ แล้วก็ แต่ละจั่นนะครับมีความสมบูรณ์นะครับท่านผู้ชม ว่าต้นแม่นะครับสมบูรณ์นะครับอายุ แค่1 ปี 1 เดือนนะครับในช่วงที่ออกจั่นนะครับท่านผู้ชมนะครับ ก็มาดูนะครับในการโน้มจั่น ที่จั่น เมื่อลูกโตขึ้นนะครับจั่นก็จะมีน้ำหนักพอสมควรนะครับ วิธีแก้นะครับ เมื่อก้านใบ อ่อนนะครับเพราะว่าปีแรกๆนะครับก้านใบก็ยังเล็กอยู่นะครับ โดยการแก้ปัญหาใช้ไม้ค้ำไว้ทุกจั่นนะครับนี่ครับ ไม้ค้ำไหนนะครับมีโอกาสที่จะหลุดนะครับเมื่อถูกลมพัดนะครับ ก็ต้องใช้เชือกนะครับ เชือกรัด ง่ามเอาไว้นะครับตรงที่ค้ำ ก้านใบนะครับมัดเอาไว้นะครับจบนะครับ ก้านใบไหนนะครับ ที่ คิดว่านะครับว่าจะไม่หลุดนะครับ ก็ไม่ต้อง ผูกเชือกก็ได้นะครับปกติแล้วต้องผูกนะครับไม่ให้หลุดขึ้นหลุดลงนะครับ นี่ครับแต่ละจันนะครับ ก็ต้องผูกนะครับ ผูกเชือกเอาไว้นะครับเป็นบางไม้ค้ำนะครับท่านผู้ชมนะครับก็ไม่ทุกไม้ค้ำนะครับอันนี้ก็ ไม้ค้ำดูแข็งแรงนะครับเราก็ไม่ต้อง ผูกเชือกก็ได้นะครับ ดูนะครับ ผมจะค้ำนะครับ ทุกจันนะครับที่โน้มจันนะครับ ก็ยังไม่ได้แต่งลูกนะครับเพราะว่า ไม่ค่อยมีเวลาแต่งลูกนะครับก็จะแต่งลูกในช่วงนี้แหละครับช่วงสงกรานต์นะครับ ที่มีวันหยุดเยอะๆนะครับท่านผู้ชมก็พอมีเวลานะครับมาแต่งลูกนะครับ ไม้ค้ำนะครับที่ก็ผูกนะครับ นี่ถ้าดูแข็งแรงนะครับไม่เลื่อนไปเลื่อนมานะครับก็ไม่ต้องผูกก็ได้นะครับ ถ้าจะให้ดีนะครับก็ควรจะผูกนะครับท่านผู้ชมนะครับ ในแต่ละ จันนะครับที่โน้มลงมานะครับ ในกรณีที่ไม้งามนะครับ ไม้งาม สั้นนะครับค้ำไม่ถึงนะครับ เราก็จะใช้ไม้งามอีก อันหนึ่งนะครับ นี่ครับมาผูกติดกับ ไม้ไผ่นะครับ อีกอันหนึ่งนะครับท่านผู้ชมนะครับ เพื่อเป็นการต่อนะครับต่อไม้งามให้สูงขึ้นนะครับ ค้ำได้นะครับนี่ครับรอยต่อนะครับใช้เชือกผูกนะครับ แล้วก็ แก้ปัญหานะครับ แบบง่ายๆนะครับ ถ้าไม้ค้ำนั้นมันสั้นไปนะครับไม่สามารถที่จะค้ำก้านใบได้นะครับก็ใช้แบบนี้นะครับท่านผู้ชมนะครับนี่ครับ ต่อนะครับ ต่อ ไม้ไผ่หรือว่าไม้อย่างอื่นนะครับที่ขึ้นตรงหน่อยนะครับท่านผู้ชมนะครับ ที่ตรงหน่อยนะครับมา รัด เชือกไว้ติดกับนะครับ ไม้งามตัวสั้นนะครับ มาดูอีกต้นหนึ่งนะครับ ที่ อายุเท่ากันนะครับ1 ปีเศษๆนะครับในช่วงที่ออกจันทร์นะครับ ก็ต้องใช้ไม้ค้ำเหมือนกันนะครับ เหมือนกับต้นแรกนะครับนะครับ ไม้ค้ำที่ไม่ค่อยแข็งแรงนะครับเราก็ต้องผูกเชือกนะครับผูกเชือกไว้แบบนี้นะครับ ก็ค้ำทุกจันนะครับท่านผู้ชมนะครับ ที่โน้มลงมานะครับ เพื่อไม่ให้ ก้านจันนั้น ลงต่ำกว่านี้นะครับ ครับ อาจจะทำให้หักได้นะครับเมื่อ น้ำหนักจันลูกโตขึ้นน้ำหนักจันก็ต้องเยอะขึ้นนะครับต้องใช้ไม้ค้ำไว้ก่อนนะครับ ตอนนี้ก็10 กว่าจันนะครับจากต้นนี้นะครับ ก็ตัดออกก็ 3-4 จันนะครับคือออกเยอะมากนะครับสำหรับต้นนี้นะครับ ซึ่ง ออกจันเป็นปีแรกนะครับอายุ1 ปีเศษเหมือนกันนะครับ ครับก็ถือว่าเยอะเหมือนกันนะครับ สำหรับ ออกเป็นปีแรกนะครับ ก็10 กว่าจันนะครับสำหรับต้นนี้นะครับ ค้ำทุกจันนะครับท่านผู้ชมนะครับ ก็ยังเหลืออีก1จันนะครับยังไม่ได้โน้มนะครับเพราะว่า เพิ่งผสมเกสรไปไม่ถึง 20 วันนะครับ ท่านผู้ชมก็ นำไปปรับใช้ทำตามได้นะครับท่านผู้ชมนะครับในกรณีที่ต้นออกปีแรกนะครับแล้วก็ก้านใบนะครับ ยังอ่อนนะครับ ก็ไม่สามารถที่จะรับน้ำหนัก จั่นได้นะครับสำหรับก้านใบที่อ่อนนะครับ ก็นำไปปรับใช้ได้นะครับท่านผู้ชมนะครับ นะครับ ค้ำนะครับทุกจั่นเลยนะครับชมนะครับ ค้ำไว้ทุกจั่นเลยนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับขอบคุณตัวติดตามนะครับขอบคุณทุกใจครับสวัสดีครับ ท่านผู้ชมก็อาจจะสงสัยนะครับว่าทำไมต้นอายุปีเศษๆนะครับ ต้นถึงได้โตนะครับ เกินกว่าอายุนะครับท่านผู้ชมนะครับตามที่ท่านผู้ชมได้ สงสัยเข้ามานะครับก็ต้นนี้นะครับ หรือว่าหลายๆต้นนะครับผมเตรียมหลุมก่อนปลูกดีนะครับท่านผู้ชมนะครับใส่ปุ๋ยไปนะครับ โดยเฉพาะปุ๋ยคอกนะครับ รองพื้นหลุมไปก็24กระสอบนะครับในแต่ละหลุมนะครับที่ต้นใหญ่ๆแบบนี้นะครับ ก็ ว่าปุ๋ยนะครับ ให้เต็มที่นะครับ การรอง ก้นหลุมเอาไว้นะครับหมักไว้นะครับในช่วงที่ขุดหลุม ครับเตรียมหลุมก่อนปลูกนะครับ24กระสอบนะครับเป็นมูลไก่แล้วก็มูลวัวนะครับ ทำให้ ต้นนี้โตเร็วนะครับออกจั่นเยอะๆนะครับท่านผู้ชมออกจั่นเยอะๆแบบนี้นะครับ10กว่าจั่นนะครับ ถึงแม้ว่าจะออกจั่นเป็นปีแรกก็ตามนะครับ10กว่าจั่นนะครับสายพันธุ์บาฮีเหลืองเพาะเนื้อเยื่อนะครับ